น้องฉัตร เคที่ดอกกันแดดฟลูอิดเนื้อเบา ซึมไว หน้าไม่ลอย ที คิว เอ็ม Insurance Broker วิงไว เอ เบส Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ อาร์ โอ วี Beauty Lock Face It พานาซีกรุ๊ป ด็อกเตอร์เอวี รีโวเมดโรงงานรับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม เครื่องสำอางและอาหารเสริมแบบ One Stop Solution ธนพรคลินิก Baby Bright Eat from Nature ของขวัญจากธรรมชาติ เลอรสก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปทำเองที่บ้านอร่อยเหมือนกินที่ร้าน Rosie Master Clinic by มาดามมาลี For You Too สวยเพื่อคุณ For me and for you too น้ำปลาร้าจากวิรัตผู้ผลิตมาตรฐานส่งออก กินปลาร้าต้องจากวิรัต รีเจนสมาร์ทซิตี้เสาอัจฉริยะเพื่อสาธารณชุมชน มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี Bike การขับขี่แห่งอนาคต น้ำแร่อัลคาไลน์ธรรมชาติตราวิวากาของขวัญจากธรรมชาติ ไทยเวียดเจ็ตแอร์ ตัวจริงสุวรรณภูมิ ต้องเวียดเจ็ต ภัตตาคารและโรงเรียนสอนทำอาหาร Blue Elephant Sweet Hotel Bangkok รัชดา ฉัตรคอสเมติก เอ ที เอ Sport ภัทรประสิทธิ์ วาเลนติโน บายนนทวัฒน์ เกรซเม่แบงคอก รามสิตา คัตติ้งเฮาส์ จี แอล กาเลตดีไซน์ กาลนาบายไป แบบภูริวิสิทธิ์ พัทรวีดีไซน์ ช็อปสนุกสุขได้ทุกวันกับ เอ็ม จี ไอ Shop พบกับความพิเศษที่นี่ที่เดียว กางเกงยีนส์แบเบอรี่ คูต้นน้ำชาหอมสมุนไพรเพื่อสุขภาพปราศจากคาเฟอีน คามิเลีย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจุดซ่อนเร้น คลิกกินดีอยู่เหนือ เวอริเต้เผยความสุขในตัวคุณ โรงแรมสิริปันนาเชียงใหม่ น้ำดื่มตราแสงสว่าง โรงพยาบาลราชเวช
เอาละครับและขอต้อนรับนะครับทุกท่านกลับเข้าสู่การประกวดในรอบชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมนะครับหรือ Creative ล้านนา Costume ครับและนอกเหนือจากนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราเพิ่มเติมครับขอขอบคุณเซเลบทีมชัมดูวิชั่นอาร์ตมนทิชาดอกไม้สดภัตตาคารตูลู่และโรงพยาบาลราชเวชครับเอาละครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากมี co-host ของเราน้องอิงฟ้าจะมาร่วมประกาศผล top สิบของเรากันด้วยอิงฟ้าครับก่อนที่เราจะไปประกาศผลสิบชุดสุดท้ายกันนะครับอิงฟ้าชอบชุดของจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้
โอ้โห ถ้าให้เจาะจงเลยเนี่ยเลือกยากมากเลยค่ะพี่แชมป์เพราะว่า
ครับผม
แต่ละชุดก็คือสวยงามแตกต่างกันออกไป แล้วก็การสื่อสารของแต่ละจังหวัดก็จะมีทั้งเหมือนความสวยงามแล้วก็ความเชื่อหรือว่าประเพณีต่างๆ
อืม
แต่ว่าส่วนตัวหนูหนูเนี่ยหนูจะชอบที่ น้องๆบางคนคือเขาไม่ห่วงสวยอ่ะ
ครับผม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือจังหวัดอะไร ใช่ไหม จะมีอยู่
เป็นเป็นเป็นชุดไหนครับ
อุทัย
อันนี้ท่องคาถาเลยใช่ไหมครับ
อุทัยใช่ไหมลูก
นานาท่องคาถาเลยใช่ไหมครับคุณยายครับ ยังยืนไหวใช่ไหมครับ ยังไหวอยู่นะครับ
ไม่นะตอนซ้อมคือ เราก็ลุ้นเนาะว่าเขาจะมาแบบไหน เพราะว่าตอนซ้อมน้องเขาก็อิน character ดีมากๆอะไรเงี้ย
ครับผม
จนได้เห็นเขาแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ ทำได้ดีค่ะทำได้ดี รวมถึงเอ่อหลาย ๆ จังหวัดที่ present ชุดออกมาได้สวยงามอ่อนช้อยก็มีเยอะค่ะพี่แชมป์
เอาละครับอิงฟ้าครับช่วงวินาทีที่ทุกท่านรอคอยนะครับและในตอนนี้ผลสิบคนสุดท้ายชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมอยู่ในมือของเราสองคนแล้วครับ และสำหรับ สิบชุดสุดท้ายชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมท่านแรกได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ กาญจนบุรี นี่ก็เป็นชุดอิงกะลานะครับสีทองอร่ามสวยงามมากเลยครับอิงฟ้า สวยไหมครับ
สวยงามมากๆค่ะพี่แชมป์คือต้องให้ในเรื่องของความอดทนด้วยนะเพราะว่าเชื่อว่าชุดน่าจะหนักพอสมควรนะคะ
เอาละครับและนี่คนแรกของเราครับมิสแกรนด์กาญจนบุรี และคนต่อมาครับที่ผ่านเข้าสู่สิบคนสุดท้ายได้แก่
มิสแกรนด์ ลำพูนค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ต้องบอกว่าน้อยแต่มาก
ครับผม และในชุดนี้ก็นำเสนอในเรื่องของผ้านะครับ ที่ลวดลายเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับอิงฟ้า
ดูทรงพลังนะคะแล้วก็มีความเป็นแฟชั่นผสมอยู่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเรียกได้ว่าผ้าพื้นเมืองของเรานะครับทั้งสวยและสามารถมา create ให้ดูทันสมัยได้ด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับและสำหรับคนต่อไปที่ผ่านเข้าสู่สิบคนสุดท้ายได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์สงขลาครับ
อ๋อจำได้ค่ะวันนี้ก็มีน้องมาด้วย
ครับผม อันนี้ก็เป็นการ present นะครับที่เรียกได้ว่าสะกดตาคนดูมากๆเลยนะครับของมิสแกรนด์สงขลาครับ
ได้แล้ว
เอาครับและคนต่อไปครับอิงฟ้า
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนต่อไปนะคะนั่นก็คือ Miss Grand สตูลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
น้องมาในเรื่องของความเชื่อค่ะพี่แชมป์ อันนี้ก็ไม่ห่วงสวยเหมือนกัน
เป็นความเชื่อเรื่องของผีกะนะครับ เขาบอกว่าเป็นผีกะเลียหน้า อิงฟ้าให้ผีกะเลียหน้าไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่แชมป์
เอาละครับต่อไปครึ่งทางกันแล้วนะครับสำหรับสิบคนสุดท้ายและคนต่อไปได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์สระบุรี
สวยสง่ามากๆเลยนะคะสำหรับมิสแกรนด์สระ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนต่อไปนะคะ ได้แก่มิสแกรนด์ แพร่ค่ะ อันนี้ก็มาในเรื่องของความเชื่อเช่น
ใช่แล้วครับ
นะคะ
และน้องก็เต็มที่กับการ present มากเลยนะครับ จึงได้คว้าใจคณะกรรมการมาเป็นสิบคนสุดท้ายขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ชอบใน character สื่อสารได้ดีนะคะ
และคนต่อไปครับที่ผ่านเข้าสู่ สิบ คนสุดท้ายได้แก่มิสแกรนด์ เมื่อกี้เราเพิ่งพูดคุยกับเธอไปนะครับอุทัยธานีครับ
คุณย่าผ่านเข้ารอบแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
เอ็นดูในความแบกเตามาด้วย
มีทั้งเตาอั้งโล่ นะครับแล้วก็เป็นสำหรับถาดใส่เครื่องบูชาต่างๆนะครับ
คุณย่าไม่ยิ้มเลยนะ
กำลังเคี้ยวหมาก
เหลืออีกสามที่สุดท้ายนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบสิบคน ท่านต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand Miss Grand อะไรคะ
อะไรดีครับ
นครราชสีมาค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอ้อันนี้ก็มีความเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะคะแล้วก็ บ่งบอกถึงความสตรองของผู้หญิงเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วนะครับ
มาในรูปแบบนักรบนะคะ
ครับผมอิงฟ้าครับตอนนี้ผ่านไปแล้วแปดคนด้วยกันนะครับเหลืออีกเพียงสองคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับและหนึ่งในสองคนนี้ครับได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ อำนาจเจริญ
ต้องบอกว่า ขอชื่นชมนะคะ body สวยมากจริงๆนะคะถือว่าชุดสวยมากๆเลย
ก็เรียกได้ว่า ปิดท้ายด้วยดีด้วยนะครับแล้วก็สวยสง่างามมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับอิงฟ้าครับเหลืออีกเพียงหนึ่งคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ได้แก่
มิสแกรนด์อะไรดีคะ ท่านสุดท้ายนะคะได้แก่มิสแกรนด์ จันทบุรีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งชุดที่ present ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆก็คือวันนี้ present ออกมาได้ดีทุกจังหวัดเลยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเราต้องคัดสิบคนด้วยกันนะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ เช่นเดียวกันนะคะซึ่งสื่อสารออกมาได้ลงตัวมากๆ
ใช่แล้วครับและแขกผู้เกียรติท่านครับและนี่ครับคือสิบคนสุดท้ายกับ Creative ล้านนา Costume ครับชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมครับและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนะครับน้องๆที่เหลืออยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ
เก่งมากๆนะคะ
ครับผมและสำหรับในวันนี้ขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นพิธีกรคู่สนุกมากๆเลยนะครับ
ยินดีมากๆค่ะพี่
ทุกคนครับอย่าลืมนะครับในวันที่ สิบหก เมษายนนะครับกับบทบาทพิธีกรอีกหนึ่งครั้ง กับอิงฟ้าและชาลอตในรอบ Best in Swimsuit ห้ามพลาดนะครับขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ และในตอนนี้ครับขอเชิญน้องๆทั้ง สิบ คนนะครับทางด้านหลังได้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงต่อไปคณะกรรมการของเรานะครับจะทำการคัดเลือกจาก สิบ คนให้เหลือเพียงแค่ สาม คนสุดท้ายเท่านั้นครับ ตอนนี้เรียนเชิญน้องๆเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทราบผลของ สิบ คนสุดท้ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงต่อไปผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่การคัดเลือกในรอบของ สิบ คนสุดท้ายครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าน้องๆทั้ง สิบ คนของเรานะครับจะมาทำการ present กันอีกหนึ่งรอบ ให้คณะกรรมการนะครับได้ร่วมพิจารณาและให้คะแนนกันอีกครั้ง และทำการคัดเลือกว่า สิบ ชุดจะเหลือเพียงแค่